สวัสดีค่ะ นี่เราก็มาพบกันในตอนที่ 2สำหรับเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง หรือเซลล์ไข่นะคะ รูปร่างลักษณะก็จะคล้ายๆกับรูปชมพู่นะคะ ส่วนแรกที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือนิ้วมือนะคะ ที่มีลักษณะเหมือนนิ้วมือตรงนี้ เราเรียกมันว่าปีกมดลูกนะคะ ถัดมานะคะในท่อยาวๆตรงนี้เราเรียกว่าท่อนำไข่ ซึ่งจะเป็นทางเชื่อมระหว่างรังไข่กับมดลูกนะคะ ภายในท่อนำไข่ก็จะมีความกลวง และก็จะได้รับไข่ที่ปล่อยออกมาจากรังไข่ เพื่อรอการปฏิสนธิระหว่างเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิณบริเวณท่อนำไข่ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรังไข่ค่ะ จะมีทั้งสองข้างนะคะทำหน้าที่ผลิตเซลล์ไข่ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง โดยปกติก็จะสุกเดือนละ1ใบนะคะ แล้วก็ตกสลับข้างกันไปในแต่ละเดือน เมื่อไข่ออกจากรังไข่ในทุกรอบเดือน เราก็จะเรียกว่าการตกไข่ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นมดลูกค่ะ หน้าที่สำคัญของมดลูกก็คือรอรับการฝังตัวของตัวอ่อนที่ได้รับการปฏิสนธิจากเซลล์ไข่และเซลล์อสุจิค่ะ จากนั้นก็จะเจริญเติบโตเป็นทารกในครรภ์ต่อไปนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ ช่องคลอดจะอยู่ถัดลงมาจากมดลูกนะคะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของตัวอสุจิเข้าสู่มดลูก และก็เป็นทางออกของทารกเมื่อครบกำหนด และยังมีอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นทางออกของประจำเดือนค่ะ เซลล์ไข่ที่เจริญเต็มที่พร้อมรับการผสมหรือว่าการปฏิสนธิเราจะเรียกว่าไข่สุกนะคะ และเมื่อไข่สุกเดินทางออกจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่หรือปีกมดลูก ก็จะเรียกว่าการตกไข่ แต่หากไข่ที่สุกไม่ได้รับการปฏิสนธิก็จะสลายตัวออกมาเป็นประจำเดือนพร้อมกับผนังมดลูกที่ไม่ได้รับการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะ ในส่วนของการมีรอบเดือนนะคะ ในทุกๆเดือนก็จะมีรอบเดือนเฉลี่ยประมาณ 28 วันค่ะ ช่วงระยะการมีรอบเดือนก็จะตกประมาณ 3-6 วันนะคะ เพศหญิงเราจะผลิตไข่ได้ประมาณ 400 ใบ นั่นก็คือสามารถมีลูกได้ทั้งหมด 400 คนนะคะ ในช่วงอายุตั้งแต่ 12 ปีจนถึง 50 ปี ก็จะหยุดการผลิตไข่ เป็นช่วงวัยของการหมดประจำเดือนนะคะ ก็แตกต่างจากเพศชายที่สามารถผลิตเซลล์อสุจิได้ตลอดชีวิตค่ะ เซลล์ไข่นะคะที่ออกมาจากหลังไข่ หากไม่ได้มีการปฏิสนธิก็จะอยู่ภายในท่อนำไข่ได้เพียง 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันนะคะ จากนั้นก็จะสลายตัวออกมาเป็นประจำเดือนพร้อมกับผนังมดลูกค่ะ ในส่วนของการปฏิสนธินะคะ ก็จะมีการปฏิสนธิแบบปกติจากไข่1ฟองและอสุจิ1ตัวเท่านั้นนะคะ เซลล์แรกที่มีการปฏิสนธิเรียกว่าไซโกตนะคะ ต่อไปไซโกตก็จะเพิ่มจำนวนเซลล์เรียกว่าเอมบริโอหรือตัวอ่อนค่ะ และก็จะมีอวัยวะครบทุกส่วนพร้อมกับเคลื่อนตัวไปฝั่งบริเวณผนังมดลูกในสัปดาห์ที่ 8 เรียกว่าฟีตัสค่ะ สุดท้ายก็จะครบกำหนดอายุครรภ์ 40 สัปดาห์คลอดออกมาเป็นทารกในที่สุดนะคะ และนี่ก็จะเป็นภาพที่มาอ้างอิงสวยๆนะคะ ที่ได้รับมาจาก Google นะคะ และสำหรับวันนี้เราก็ได้จบไปในส่วนของการสร้างสื่อโดยใช้ PowerPoint Presentation เรื่องระบบสืบพันธุ์นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ